อ่ะมาลุ้นกัน มันเบาะมัน2แต้มครับผม3 4 5เข้ามาหน้า9ครับผมผีเข้าไปสวยงามฮะอย่าชนแล้วกันหน้า1ครับผม7 8เข้าไป7 8เข้าไปดิโอ้โหได้10ซะงั้นได้9ซะงั้นนะ10เต็มเลย ดึงมาสวยๆของงามๆมา โอ้โห3แต้มฮะลดแต้มมันไปดิมัน3แต้มครับเราก็3ครับผมดึงขอบเข้าไปโอ้โห7หลังเลยเหรอ ขอสวยๆโอ้สาวโคลัมเบียนะฮะ หน้า9อีกแล้วครับผมดึงขอบเข้าไป สวยงามฮะ มึงอย่าชนนะ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องเซียนจ๋อง V5 นะฮะช่องที่จะสอนการอ่านเค้าไพ่และก็แนะนำเทคนิคบาคาร่าให้เพื่อนๆนะก็ฝากเฟซส่วนตัวผมไว้ด้วยนะเฟซต้นน้อยนะครับผม อ่ะวันนี้ก็วันเสาร์นะฮะวันที่6เวลา 10 นาฬิกานะฮะก็มาดูกันว่าไพ่ช่วงนี้เล่นยากหรือเปล่านะ วันนี้ผมจะมาเล่นด้วยวิธีการอ่านเค้าไพ่หลักและก็เค้าไพ่3เกลอนะฮะและก็เดินเงินด้วยวิธีแบบพาโรลี่นะฮะ พาโรลี่เดินเงินอย่างไรนะจะเดินเงินเพียง3รอบนะฮะก็คือรอบละมันจะเพิ่มขึ้นไปทีละ2เท่านะเพื่อนๆนะถ้าเล่นหน่วยหลักร้อยนะ เกมแรกเราจะลงไปที่100ถ้าชนะเกมที่2เราจะลงไปที่200ถ้าชนะอีกเกมที่3เราจะลงไปที่400นะถ้าครบเซตแล้วเราก็กลับมาลง100บาทใหม่เหมือนเดิมนะ และถ้าเสียนะถ้าเสียก็กลับมาเริ่ม100บาทใหม่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆอ่ะไม้แรกผมตามเขาไพ่มังกรไปแล้วกันฮะตามแดงไปแล้วกันนะ 1,000 บาทนะฮะถ้าผมได้ไม้นี้ไม้ต่อไปผมต้องลง 2,000 และไม้ต่อไปก็ต้องลงไปที่ 4,000 นะฮะก็มาดูกันว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงนะสูตรการเดินเงินนี้นะฮะมันจะดีหรือเปล่านะเพราะว่าสูตรนี้ไม่ต้องทบเงินนะฮะ อ่ะมาลุ้นกัน มันเบาะมัน2แต้มครับผม3 4 5เข้ามาดิ สวยงามครับผม4แต้มฮะ เราชนะด้วย4แต้มนะครับผม ไม้นี้ก็บวกมาฮะไม้ต่อไปผมต้องลงไปที่ 2,000 นะครับเพื่อนๆนะ ผมต้องลงไปที่
Okay.
2,000 นะฮะ ไม้นี้นะแหมหน้าตามมังกรนะ แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมานะผมขอตามเขาไพ่ไม่ขีดแล้วกันนะ เขาไพ่ไม่ขีดดูที่อาร์คพีเขาไพ่อนาคตให้ไปน้ำเงินนะ อ่ะมันเปลี่ยน dealer นะฮะก็รอไปก่อนสักครู่นะฮะก็มาคุยกันก่อนแล้วกันนะก่อนแนะนำเพื่อนๆนะก่อนที่จะเล่นนะฮะ
Okay.
ควรเลือกห้องที่ไม่มีเขาไพ่มังกรนะฮะและเล่นตั้งแต่15ถึง20เกมขึ้นไปนะเทคนิคการเลือกห้องนะฮะแล้วก็ควรเตรียมเงินมาเผื่อไม้ทบด้วยสัก3ไม้นะฮะ เผื่อไม้ทบ3ไม้คืออย่างไรนะสมมุติเพื่อนๆมีเงินอยู่สัก300แล้วกันนะเราก็ลงแค่ไม้ละ50นะถ้าลงไม้ละ50เราเสียเราก็ทบไปที่100นะ ถ้าเราเสียอีกเราก็ทบไปที่150หรือก็ทบไปที่100เหมือนเดิมก็ได้นะ มันถึงจะได้กำไรเร็วนะฮะถ้าเราไม่ทบเราจะไม่ได้กำไรเลยนะ มันจะทำให้เราเสียเวลาไปด้วยนะฮะ ไม้นี้ผมขอไปน้ำเงินนะฮะผมจะตามเขาไพ่ไม่ขีดนะดูเขาไพ่อนาคต ARC P แล้วนะให้ไปที่น้ำเงินนะ ไม้ขีดก็มาในรูปแบบปิงปอง ตามเขาไพ่ไม่ขีดปิงปองไปฮะไม้นี้ให้ไปน้ำเงินตัดเลยแล้วกันนะ ผมจะตัดไปน้ำเงินนะไม้นี้นะ มาดูกัน จะเป็นยังไง ผมจะไม้นี้ต้องลงไปที่ 2,000 นะครับเพื่อนๆ ไม้นี้ผมต้องลงไปที่ 2,000 นะเทคนิคการเดินเงินแบบพาโรลี่นะฮะโอ้โหอ่านยากมากๆนะ ชื่อเหมือนภาษาอิตาลีเลย <laughs> อ่ะมาดูกันว่าสูตรที่ผมใช้นะฮะเทคนิคการเดินเงินนี้จะดีหรือเปล่านะเล่นเพียง3ไม้มันจะได้กำไรแค่7กำไร 7,000 เลยนะ ก็มาดูกันครับเพื่อนๆจะเป็นยังไงไม้แรกไม้ที่2ของเรา หน้า9ครับผมผีเข้าไปสวยงามฮะอย่าชนแล้วกัน โอเคครับผมมัน5แต้มฮะสวยงามฮะ ถูกมา2ไม้ติดแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะฮะ ถูกมา2ไม้ติดอ่ะขอตามเขาไพ่ไม่ขีดไปเหมือนเดิมฮะไม้นี้กดดูเขาไพ่อนาคตแล้วนะฮะ ARC P นะฮะให้ไปที่น้ำเงินนะฮะมาในรูปแบบปิงปองเขาไพ่ไม่ขีดมาในรูปแบบปิงปองนะฮะ
Okay.
เราตามไม้ขีดไปนะฮะไม้นี้ให้ไปที่น้ำเงินนะฮะ เซตที่ ไม้ที่3นะถ้าได้ไม้นี้ ขอไปฮะถ้าได้ไม้นี้ก็จะครบเซตพอดี ครบเซต3ไม้นะก็กลับมาเริ่ม 1,000 บาทใหม่เหมือนเดิมก็มาลุ้นกันไม้นี้
Okay.
ของามๆคนสวยสาวโคลัมเบียนะฮะ หน้า9อีกแล้วครับผมดึงขอบเข้าไป สวยงามฮะ มึงอย่าชนนะโอเคฮะมัน5แต้มครับผมถูกมา3ไม้ติดเลยนะฮะก็ครบเซตพอดีนะเซต3ไม้นะเล่นไป3ไม้มาดูกันว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะผมมาด้วยทุน 10,000 บาทนะเพื่อนๆนะ มาด้วยทุน 10,000 บาทนะโอ้โหเล่นไป3ไม้ได้กำไรมา 6,900 นะครับได้กำไรมา 6,900 เลยทีเดียวนะฮะอ่ะไม้นี้ไปน้ำเงินเหมือนเดิมครับตามเขาไพ่ไม่ขีดไปนะฮะ เขาไพ่ไม่ขีดให้ไปน้ำเงินฮะปิงปองนะครับเขาไพ่ไม่ขีดตอนนี้นะฮะ
Okay.
เล่นไป3ไม้ได้กำไรมา 6,900 เลยนะ ก็เอาไปลองใช้กันได้นะฮะหรืออยากมาศึกษาเพิ่มเติมก็มาศึกษาได้ในกลุ่ม Telegram ของพวกเรานะหน้าหนึ่งครับผม78เข้าไป78เข้าไปดิโอ้โหได้10ซะงั้นได้9ซะงั้นนะ10เต็มเลย ดึงมาสวยๆของงามๆมา โอ้โห3แต้มฮะลดแต้มมันไปดิ ลดแต้มมันไปโอ้โหแม่งชนะโดยแต้มเดียวนะ โดนเลยฮะไม้นี้ มันชนะเราด้วยแต้มเดียวนะแม่งเหยียบหัวเราเลยนะ อ่ะไม้นี้ขอไปแดงครับตามเขาไพ่โปร่งแล้วกันนะ เขาไพ่โปร่งมาแบบปิงปองนะ กดที่เขาไพ่อนาคต ARC B แล้วนะฮะให้ไปที่แดงนะตามเขาไพ่ปิงปองเขาไพ่โปร่งปิงปองนะฮะ
Okay.
มาลุ้นกันนะจะเป็นยังไง ผมขึ้นให้ดูเรียบร้อยแล้วนะเขาไพ่โปร่งเขาไพ่ทึบเขาไพ่ไม่ขีดนะครับเพื่อนๆไอ้3ตัวนี้เขาเรียกว่าเขาไพ่3เกลอนะฮะ เผื่อเพื่อนๆยังไม่เข้าใจนะสำหรับมือใหม่นะก็มาดูกันฮะไม้นี้จะเป็นยังไง
Okay.
ของงามงามคนสวย สาวโคลัมเบียนะฮะ ผีทั้งคู่ครับผม มา6 7 8 9มาดิ โอ้โหผีเข้าซะงั้นลดแต้มมันไป ลดแต้มมันไปดิ โอ้โหแม่ง9หลังครับผมแต่ทันไหมเนี่ยโอ้โหไม่ทันนะฮะ จั่วแม่นมากๆเลยนะโอ้โหสาวโคลัมเบียคนนี้นะจั่วแม่นจริงๆนะ ดึง4เข้า9หลังเฉยเลยนะ ไม้นี้นะ ตามเขาไพ่โปร่งไม่ได้แล้วนะ ตามเขาไพ่โปร่งไม่ได้แล้วนะ ขอดูเขาไพ่อนาคตสักครู่นะฮะ ไม้นี้ไปแดงแล้วกันนะฮะ ขอไปแดงนะ คิดว่าน่าจะมาปิงปองนะฮะ ผมคาดว่าน่าจะมาปิงปอง
Okay.
ก็มาดูกันนะฮะไม้นี้ลงไปที่ 1,000 เหมือนเดิมฮะถ้าไม้นี้ได้ก็ไม้ต่อไปก็ต้องลงไปที่ 2,000 ไม้ที่ 3 4,000 นะเซตละ3ไม้นะฮะ การเล่นเป็นเซตมันก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะถ้ามีทุน ไม่เยอะมากหรือทุนเยอะก็ลงแค่3ไม้ไม้ละหมื่นก็รวยแล้วนะ ถ้าได้3ไม้ติดนะโอ้โห9หลังครับผมสวยงามฮะมัวแต่คุยนะฮะถ้าลงเซตนะฮะเซตละหมื่นนะไม้ละหมื่นนะถูก3ไม้รวดนี่โอ้โห 70,000 เลยนะ
Wow.
ไม้นี้ขอไปที่น้ำเงินฮะ ตามเขาไพ่ปิงปองไปนะฮะแล้วก็เขาไพ่3เกอนะเขาไพ่โปร่งเขาไพ่ทึบเขาไพ่ไม่ขีดมาในทิศทางเดียวกันหมดนะฮะกดดูที่ ARC P แล้วนะเขาไพ่อนาคตนะครับผม
Okay.
ก็มาดูกันฮะไม้นี้จะเป็นยังไงฮะ เกมนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่นะ ได้กำไรที่พอใจผมก็พอเลยแล้วกันนะผมแค่อยากมาสอนเทคนิคการเดินเงินแบบพาโลลี่ให้เพื่อนๆดูนะ ว่าเล่นครบเซตแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะฮะ ก็มาดูกัน
Wow.
จะเล่นสัก2เซต3เซตให้ดูนะ หน้าผีฮะ7แต้มครับผมมัน2ดึงขอบเข้าไป ดึงขอบเข้าไปแม่เน็ตค้างอีกสวยงามฮะ มัน2แต้มครับผมอ่ะเราถูกมาอีกไม้ฮะ ไม้นี้ผมต้องลงไปที่ 4,000 นะครับเพื่อนๆนะ ผมต้องลงไปที่ 4,000 นะ โอ้โหเสียวเหมือนกันนะไม้นี้นะเสียวเหมือนกันนะ ไปฮะไปแดงครับผมตามเขาไพ่ไม่ปิงปองไปนะฮะ ตามเขาไพ่ปิงปองนะเขาไพ่หลักตามเขาไพ่หลักไปก่อนแล้วกัน
Okay.
มาดูกันว่าไม้นี้จะเข้าหรือเปล่าฮะโอ้โหเน็ตค้างอีกนะ แม่เน็ตค้างแล้วใจคอไม่ดีเลยนะ ใจคอไม่ค่อยดีนะ เปิดมางามๆ ของามๆโอ้โหไม่มาเลยนะเน็ตไม่มาเลย อ่ะเราหน้า7ครับผม มัน3แต้มครับเราก็3ครับผมดึงขอบเข้าไปโอ้โห7หลังเลยเหรอ ขอสวยๆโอ้โห8หลังครับผมเหยียบหัวไปเลยสิครับ เหยียบหัวไปเลยสิครับผมโอ้โห ของจริงฮะของจริงบอกเลยฮะเขาไพ่ไม่ตัดด้วยนะฮะ เน็ตค้างนะเดี๋ยวขอ refresh ก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมขอ refresh สักครู่นะฮะปิด Wi-Fi ก่อนนะเผื่อ Wi-Fi มันช้านะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาแล้วฮะ มาดูกันไม้นี้ฝั่งไหนชนะนะ ตอนนี้ปิงปองมายาวๆเลยนะ จะตัดไม้นี้หรือเปล่ามาดูกันนะ โอ้โหตัดจริงๆนะฮะปิงปองตัดแล้วนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โหดีนะที่เราเน็ตหลุดนะไม่งั้นเราอาจจะตามปิงปองไปแล้วก็ได้นะ ตอนนี้ก็มีกำไรอยู่ 11,000 นะเพื่อนๆนะ ผมจะเล่นอีกสักเซตแล้วกันไหมเล่นอีกสักเซตแล้วกันนะ มาดูกันครับ ไม้นี้ ขอตัดไปที่แดงแล้วกันฮะทำไมถึงไปแดงนะดูจากเขาไพ่หลักนะน้ำเงินมาไม่เกิน2ไม้นะฮะไม้นี้ขออนุญาตขอตัดไปแดงเลยแล้วกัน
Okay.
มาดูกันว่าจะตัดจริงๆหรือเปล่านะ จะมาไหมมาไหมของงามๆแหมชื่ออะไรวะเนี่ยเชอเรนเหรอ อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ โอ้โหเรา ดึงขอบเข้าไป โอ้โหมัน3แต้มฮะ2 3 4มาดิ2 3 4มาโอ้โหเสมอนะฮะ เสมอเลยนะไม้นี้ ถ้ามันเสมอนะเทคนิคที่ผมใช้นะ มีโอกาส 70% นะที่มันจะตัดไปฝั่งตรงข้ามนะฮะไม้นี้ขอตัดไปที่แดงเหมือนเดิมครับ ตัดไปที่แดงนะฮะตัดไปที่แดงเหมือนเดิมครับ ถ้าเสมอนะมีโอกาส 70% ที่มันจะตัดไปฝั่งตรงข้ามจริงๆนะเพื่อนๆนะ ก็เอาไปลองใช้ได้นะฮะเอาไปลองใช้ดูนะฮะก็ต้องดูห้องนั้นด้วยนะ ว่ามันจะ เขาไพ่ก่อนหน้านี้มันเสมอแล้วมันตัดไหมนะก็มาดูกัน มาของงามๆ เปิดมาสวยๆหน้า9ฮะ เราหน้า9นะครับผมดึงขอบเข้าไป ดึงขอบเข้าไปดิโอ้โห6 7แต้มครับตอนนี้6แต้มนะ โอ้โหมัน7ฮะ โอ้โดนเลยฮะไม้นี้แหม ไม่ตัดนะฮะโอ้โหเรา เข้าไพ่หลักก่อนหน้านี้ก็มันเสมอมันก็ไม่ตัดเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ไม้นี้ขอไปน้ำเงินแล้วกันนะตามมังกรไปนะ ขอไปน้ำเงินนะฮะตามเขาไพ่มังกรไปนะครับผม
Okay.
ถ้ามาแบบนี้เราตามมังกรไปก่อนนะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะถ้าจะตามมังกรนะไม่ควร ลง ไม้หนักนะ ขออภัยฮะไม่ควรลงไม้หนักนะ ควรแบบลงเบาๆพอนะสัก ยังไงล่ะ ลงไม่ต้องลงหนักอ่ะเดินเบาๆพอ ผีสวยงามป๊อก8ไปดิมึงอย่าชนนะโอเคครับผมบวกมาอีกไม้ฮะ ทำไมถึงบอกว่าไม่ลงไม้หนักนะฮะก็เผื่อมันตัดนะเพื่อนๆนะแต่ผมนะยอมรับความเสี่ยงได้นะเพราะว่าทุนผมเยอะนะแล้วก็เอากำไรมาเล่นด้วยนะตอนนี้นะก็เลย สามารถลงได้เยอะได้นะไม้นี้ขอไปน้ำเงินเหมือนเดิมฮะตามเขาไพ่มังกรไปฮะลงไปที่ 2,000 ครับผมไม้นี้ ต้องลงไปที่ 2,000 นะฮะ ก็มาดูกันนะได้ครบเซตนี้ผมก็จะพอเลยแล้วกันนะผมจะมาเล่นให้ดูว่าได้3เซตนี้จะมีกำไรเท่าไหร่นะฮะลงไม้ลงในหน่วย 1,000 นะหลักพันนะ ก็มาดูกันครับผม ไม้เซตที่2ของเราเซตที่3ไม้ที่2พูดผิดนะ <laughs> ขอไปหน้าผีทั้งคู่ครับผม8 9ไปโอ้โหแม่งขอบเข้าซะงั้น มัน2ฮะ7 8มาดิ7 8 9มา โอ้โห10เต็มชิบหายแล้ว โอ้โดนเลยฮะไม้นี้นะ มังกรไม่มานะฮะเป็นมังกือแทนนะ <laughs> อ่ะไม้นี้ไปน้ำเงินนะขอไปน้ำเงินนะตามเขาไพ่ไม่ขีดนะ เขาไพ่ไม่ขีดมันในรูปแบบ2ตัด1นะฮะไม้นี้ไปที่น้ำเงินนะฮะกดดูเขาไพ่อนาคตแล้วนะฮะ ไม้นี้ไปน้ำเงินฮะอ่ะมาลุ้นกัน ไม้นี้จะเป็นยังไง ก็แนะนำเพื่อนๆนะการเล่นบาคาร่าก็ต้องมีเป้าหมายนะกำหนดเป้าหมายไว้ก่อนนะมีเป้าหมายมีวินัยแล้วก็ไม่โลภด้วยนะฮะ ถ้าโลภเมื่อไหร่ก็อาจจะเสียมันคืนได้หมดนะถ้าได้แล้วลุกเลยนะ ได้ตามที่พอใจนี่เลิกเล่นได้เลยนะ อ่ะมาดูกันฮะไม้นี้ของงามๆหน้าผีครับผม8 9ไป8 9ไปดิโอ้โหได้10ซะงั้น มันบอดเหมือนกันฮะ มาใครจะจั่วแม่นกว่ากันกู6เว้ยมึงดึงคอไปดิดึงคอไป โอเคฮะมัน5แต้มครับผม บวกมาอีกไม้ฮะสวยงามครับผม ตอนนี้เขาไพ่ไม่ขีด2ตัด1ก็ให้ไปที่แดงนะฮะอ่ะไม้นี้ขอไปแดงครับผมจะมาปิงปองอีกหรือเปล่าฮะไม้นี้ตัดไปที่แดงนะฮะ ย้ายไปที่แดงนะฮะ 2,000 บาทครับผม
Okay.
ไม้นี้ลงไปที่ 2,000 นะฮะ ผมจะเล่นครบเซตพอนะ ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ด้วยนะตอนนี้ก็มีกำไรอยู่ 8,700 นะก็ เอาไว้ก่อนนะเล่นโชว์เพื่อนๆก่อนนะเล่นโชว์เทคนิคการเดินเงินให้ดูนะฮะเผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะ อ่ะมาดูกันฮะไม้นี้ ของามๆหน้า5ฮะ3 4โอ้โห5แต้มครับผมดึงคอเข้าไปสวยงาม บวกมาอีกไม้ฮะแม่งเน็ตค้างอีกแล้วนะฮะโอ้โห เน็ตค้างนะ อ่ะไม้นี้ผมขอไปน้ำเงินฮะตามปิงปองฮะเขาไพ่ไม่ขีดปิงปองเขาไพ่ไม่ขีด2ตัด1ก็ให้ไปน้ำเงินนะฮะ ดูเขาไพ่อนาคตอาร์คพีแล้วนะฮะพีอาร์คนะฮะไม้เงินน้ำเงินไม้นี้
Okay.
4,000 ครับผมไม้สุดท้ายนะ ได้สิได้ไม้นี้ผมพอเลยถึงเสียก็พอนะมีกำไรแล้วนะเล่นครบเซตให้ดูเฉยๆนะว่าจะมีกำไรหรือเท่าไหร่จะมีกำไรเท่าไหร่ มาดูกันครับไม้นี้ สาวโคลอมเบียจะทำเส้นผมไหมเนี่ย <laughs> มาของงามๆหน้าหนึ่งครับผม7 8ไปดิโอ้โห8เข้าครับผมปอก9ครับผมสวยงามฮะมา7แต้มนะฮะ โอ้โห เล่นโชว์เพื่อนๆครบ3เซตพอดีนะมาดูว่าจะได้กำไรกันเท่าไหร่นะ กำไรอยู่ 16,600 นะฮะผมมาด้วยทุน 10,000 นะตอนนี้มีอยู่ 26,600 นะ ก็สำหรับใครที่สนใจเทคนิคเดินเงินที่ผมใช้หรือเทคนิคที่ผมใช้อยู่ก็มาศึกษาเพิ่มเติมได้ในกลุ่ม Telegram ของพวกเรานะเป็นกลุ่มนำเล่นนะนำเล่นตั้งแต่ 10 โมงยัน 3 ทุ่มเลยนะครับเพื่อนๆก็หรือทักเฟซส่วนตัวผมมาก็ได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะฮะโอเคยังไงก็ฝากช่องผมไว้ด้วยนะเซียนจ๋อง V5 นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็มีอีก2ช่องนะช่องเซียนจ๋อง V3 แล้วก็เซียนจ๋อง V4 นะฮะก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะเพื่อนๆนะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ